ดุกดิกดุกดิก เอาใส่ให้หลานสลับจ้า เอ้ยดูนั่นชอบชอบ ชอบอย่างเงี้ย ชอบอย่างนี้เอง เออ ชอบแบบนี้ รักน้องรักน้องรักน้อง นี่จ้า ใครเอ่ย ใครเอ่ย อะไรเอ่ยเอาปูหงายท้องไปแล้ว ปูหงายท้องไปแล้วจ้า นี่จะมาอยู่กับป้าให้ป้าเล่นแล้วลูกเฮ้ยขนอะไรขนอะไรติดนะ
ชอบอยู่เย็นๆอ่ะคืนตี 3 ตี 4เปิดพัดลม
โอ้อายลูก โอ้อา
จามแล้ว
โอ้จ้า
จามแล้ว
เอ้ยจะมีหลานเล่นแล้วจ้านะลูกนะ
ไม่ใช่
นะอายุกับป้านะ ป้าจะมีหลานเล่นทุกวันแล้ว เนาะใช่ปะนี่เห็นตัวเองไหมเนี่ยใช่ปะ ใครวะ อันนั้นใครมันกินอะไรใหญ่ ไปมาอยู่กับป้านะลูก นะ ป้ามาเล่นทุกวันเลย ใช่หลานตัวน้อยอร่อยไหม อร่อยไหม ปู่กูนอนเพ่ง
จะนอนอย่างนี้ไง จะนอนอย่างนี้